ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ จากเพจ เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ โดยทนายนิทัศน์ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ไว้ว่า จดหมายเปิดผนึกจากทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กราบเรียน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ที่เคารพอย่างสูง คดีน้องชมพู่ที่มีสื่อบางฉบับยืนยัน ว่าจะมีการออกหมายจับผู้ต้องหาภายในไม่เกิน สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี หกสี่ ถ้าหมายจับออกมาในช่วงระยะเวลาดังกล่าวจริง ทนายอยากตั้งคำถามต่อท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าเหตุใดสื่อมวลชนบางฉบับจึงทราบข่าวดังกล่าวล่วงหน้าเป็นเดือน เหมือนกับว่าเข้าไปเป็นคณะทำงานสืบสวนสอบสวนด้วย จึงกล้ายืนยันถึงกำหนดการ วันที่จะออกหมายจับอย่างชัดเจน การสืบสวนและสอบสวนเป็นความลับของทางราชการ เจ้าพนักงานตำรวจที่ไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวกับคดีไม่มีอำนาจเข้ามายุ่งเกี่ยวกับสำนวนการสืบสวนสอบสวนได้ เหตุใดเมื่อมีข่าวยืนยันออกมาจากสื่อบางฉบับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือทางพนักงานสืบสวนสอบสวน หรือท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ถึงไม่ออกมาแถลงหรือชี้แจง ว่าเหตุใดข่าวจึงหลุดออกมานานขนาดนั้นได้อย่างไร ข่าวนั้นจริงเท็จเพียงใด เจ้าพนักงานตำรวจคนใด เป็นคนทำให้ข่าวดังกล่าวหลุดลอดออกมา เพราะการปล่อยให้มีข่าวหลุดเป็นผลร้ายต่อผู้ต้องสงสัยอาจทำให้หลบหนีหรืออื่นๆได้ การเสนอข่าวชี้นำเป็นเวลานานย่อมไม่ใช่การนำเสนอข่าวแบบปกติ แต่เห็นได้ชัดเจนว่าผิดปกติอย่างมาก ทำให้ประชาชนที่อ่านเจอคล้อยตามการชี้นำของสื่อ เสมือนว่าผู้ต้องสงสัยเป็นผู้กระทำความผิดจริง ปกติถ้าเป็นข่าวหลุดก็จะหลุดเพียงไม่กี่วัน หาใช่หลุดแบบให้สื่อชี้นำเป็นเดือนๆ นั่นหมายความว่าเป็นข่าวที่ต้องการปล่อยออกมา เพื่อให้สื่อสร้างกระแสอันชอบธรรม ที่จะออกหมายจับใช่เช่นนั้นหรือไม่ ทนายสงสัยยิ่ง คดีรุกป่าสงวนครอบครองไม้หวงห้ามของลุงพล เห็นชัดเจนว่าไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า แต่เป็นความผิดเกิดจากการกล่าวโทษดังนั้น เหตุใดเจ้าหน้าที่ที่ไปที่บ้านลุงพล จึงใช้วิธีเชิญลุงพลไปสถานีตำรวจ และให้เจ้าพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาทันที โดยให้การประกันตัวออกไป ทำไมจึงไม่ออกหมายเรียกก่อน เพื่อให้ลุงพลได้เตรียมตัวต่อสู้คดี เตรียมทนายความเพราะลุงพลที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ไม่มีพฤติการว่าจะหลบหนี หรือเป็นคดีอาญาร้ายแรง การใช้วิธีการดังกล่าว เป็นที่สงสัยของประชาชนจำนวนมาก ว่าเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายหรือตามแรงกดดัน จากกระแสสื่อ หรือมีอะไรแอบแฝงในคดีกันแน่ แถมเวลานี้ก็มีการกล่าวโทษไปยังบุคคลอื่นอีกว่าเป็นผู้สนับสนุนบ้าง ผู้ร่วมกระทำความผิดบ้าง ดังนั้นควรจะให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่ถูกกล่าวหาโทษคนอื่นๆ เจ้าพนักงานตำรวจผู้มีอำนาจสืบสวนสอบสวนคดี ทำการสืบสวนสอบสวนให้แน่ชัดจนเสียก่อนว่ามีการกระทำความผิดจริงหรือไม่ ใครเป็นผู้กระทำผิด หาใช่มีการกล่าวโทษแล้วดำเนินการจับกุม แจ้งข้อกล่าวหาทันที เหมือนกับว่าการกล่าวโทษมีความผิดตามการกล่าวโทษเกิดขึ้นจริง เจ้าพนักงานตำรวจจึงรีบปฏิบัติตามทันที โดยไม่มีการสืบสวนสอบสวนให้ชัดเจนเสียก่อน อันนี้ทนายมองว่าเป็นการไม่ถูกต้องรวบรัดเกินไป การกล่าวโทษในความผิดอาญาแผ่นดิน โดยบุคคลผู้ไม่ใช่ผู้เสียหายจึงต้องมีการสืบสวนสอบสวนให้แน่ชัด ก่อนที่จะออกหมายเรียกหรือหมายจับ แต่นี่เหมือนกับว่า เจ้าพนักงานตำรวจรีบดำเนินการ โดยไม่มีการออกหมายเรียกหรือหมายจับ ใช้วิธีไปเชิญตัวมาที่สถานีตำรวจ แล้วแจ้งข้อกล่าวหาอันนี้ทนายเฝ้ามองดูวิธีปฏิบัติของเจ้าพนักงานตำรวจในวันนั้นด้วยความเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการยุติธรรม อันมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นขั้นที่หนึ่ง อัยการเป็นขั้นที่สอง และศาลเป็นขั้นที่สาม หรือมีสื่อเป็นขั้นที่หนึ่ง แทนตำรวจไปแล้วครับ ทนายหวังว่าก่อนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี หกสี่ นี้ ไม่น่าจะมีการออกหมายจับ เพราะนั่นเป็นการยืนยันว่าความลับในการสืบสวนสอบสวนถูกนำไปแจ้งแก่สื่อบางคน หรือสื่อบางคนเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสวนสอบสวน อันเป็นการกระทำที่ผิดต่อหน้าที่และกฎหมาย ไม่ใช่เป็นข่าวหลุด แต่เป็นการจงใจให้สื่อสร้างข่าวออกมา ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติควรต้องชี้แจงให้ประชาชนหายสงสัยในประเด็นนี้ด้วยนะครับ ด้วยลักษณะท่าทีคำพูดของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทนายเชื่อว่าท่านพยายามติดตามจับกุมผู้กระทำผิดตัวจริง ถึงยอมให้คดีล่าช้า ไม่ต้องการจับแพะนั่นเอง เหตุมาจากการขาดพยานหลักฐานที่ชัดเจน ดังนั้นแม้สังคมจะบีบคั้น หรือสื่อจะชี้นำ เพื่อให้เจ้าพนักงานตำรวจจับคนร้ายให้ได้เสียที แต่ถ้าเป็นการจับเพื่อจบปัญหาและผู้ถูกจับ ไม่ใช่คนร้ายตัวจริง แต่เป็นคนร้ายตามกระแสสื่อ หรือมีอะไรอยู่เบื้องหลัง ถ้าไม่เกิดกับใคร ก็ไม่รู้ว่ามันคือนรกทั้งเป็น อย่าทำแบบนั้นเลยครับ ทุกวันนี้ผู้บริสุทธิ์ที่ตกนรกทั้งเป็น มันก็มากพอแล้ว ดังนั้นทนายจึงกล้าคาดว่าน่าจะไม่มีการออกหมายจับตามที่สื่อชี้นำ เพราะถ้าสื่อสามารถชี้นำเจ้าพนักงานตำรวจได้ เท่ากับกระบวนการยุติธรรมล่มสลายท้ายนี้ทนายอยากขอความเป็นธรรมให้กับบุคคลอื่นอีกหลายๆคนที่เขาไม่ได้มีส่วนขัดแย้งกับใครบางคน ขอปล่อยพวกเขาให้ดำเนินชีวิตไปตามปกติเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ดำรงชีวิตตามปกติต่อไป พวกเขาเหล่านั้นไม่ใช่พวกอาชญากร แต่เป็นชาวบ้านธรรมดา ที่หาเลี้ยงชีพเพื่อตนเองและครอบครัว ทนายขอความกรุณา มองข้ามเขาเหล่านั้น ด้วยใจเมตตาปราณี ให้อภัย คิดถึงครอบครัวเขาที่จะได้รับความเดือดร้อน อันเกิดจากการเข้าไปเกี่ยวข้องเพียงเล็กน้อยเท่านั้น วิถีชีวิตชาวบ้านนอก เขาก็ลำบากกันอยู่แล้ว หากินเล็กๆน้อยๆมีรายได้พอประทังตน จากอาชีพสุจริต จะกลายเป็นผู้ต้องหาด้วยช่องว่างของกฎหมาย อันเป็นระบบกล่าวหามันน่าสงสารจริงๆนะครับ นักรบที่ยิ่งใหญ่ เป็นตำนานให้คนเล่าขาน ต้องรบกับศัตรูที่เหมาะสมแต่นี่เหมือนสิงโตหนุ่ม รบกับลูกแกะน้อย มันเทียบกันไม่ได้ ทำไปก็ไม่มีใครสรรเสริญเยินยอ ว่าเป็นเจ้าแห่งราชสีห์ ถ้าต้องการเป็นเจ้าแห่งราชสีห์ให้คนจดจำเป็นตำนาน ป่าแหว่งเชียงใหม่ น่าสนใจกว่า หรือปาวีนาก็เหมาะสมด้วยความเคารพนะครับ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่าคำถามทนายชัดเจนมากค่ะ หวังว่าจะได้คำตอบแบบชัดเจนจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ร้องเรียนแทนประชาชนได้เลยค่ะ ท่านทนายเพราะตำรวจและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ กระทำเหมือนมีคนบงการเบื้องหลังหรือผลประโยชน์ ใต้โต๊ะก้อนใหญ่รออยู่ ควรตรวจสอบวินัยให้สื่อชี้นำสังคม เกิดความวุ่นวายสองมาตรฐาน กราบขอบพระคุณคุณทนายมากค่ะ ดีใจแทนชาวบ้านมากๆ เรื่องแบบนี้ถ้าไม่โดนกับใคร ก็ไม่รู้หรอกนะคะ เยี่ยมครับท่าน ผมมีความรู้สึกว่าสื่อทุกวันนี้ ตอกย้ำเหยียบย่ำจริงๆ พิพากษาเขาเลย แค่ผู้ต้องสงสัยแล้วจะมีศาลไว้ทำไมครับ บุกรุกที่ป่าสงวน ไอ้ที่ตัวใหญ่ๆ ไม่จัดการ แย่แย่แย่ ตอนนี้ลุงพลโดนทุกเรื่องเหมือนกับว่าคดีที่จะออกหมายจับ ลุงพลก็จะต้องโดนอีก โดนเล่นงานจนขณะนี้ลุงพลไม่มีความชอบธรรมอะไรเหลือแล้ว จะเอากันให้จมหรืออย่างไร ขอนไม้ลอยน้ำก็โดนเข้าไปอีก คนดังรุกป่าหลักฐานชัดๆกี่ปีแล้ว กว่าจะคิดจับ ต้องตั้งคณะที่ปรึกษามั่งอะไรมั่ง เมื่อไหร่จะโดน ขอขอบคุณท่านทนายมากๆนะคะ ที่สงสารลุงพลและให้ความเป็นธรรมแก่ลุงพล ขอฝากท่าน